เจอแล้วครับ
สวัสดีครับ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 
พี่ตาสวัสดีครับ โอ้ยนี่แอบขนลุกเลยเนี่ยพี่ตา
<laughs>
ได้เจออีกแล้ว
ในเมื่อพี่กุ้งมาถึงนี่อีกรอบหนึ่งครับเป็นกรณีพิเศษเดี๋ยวผมจะเปิดห้องนี้ให้ดู
ครับ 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 เป็นห้องที่พี่ตาเคยบอกว่าไม่อนุญาตให้ใครขึ้นมาเลย
เข้าได้ไหมพี่
เข้าได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับได้
หมายถึงตัวพี่เข้าได้นะ
อ๋อได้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 
พี่ตั๊กนำไปเลยพี่
เมื่อ7 เดือนก่อนทางรายการได้มายังบ้านของคุณตะ เพื่อถ่ายทำเกี่ยวกับของอาถรรพ์บางส่วน อันมีเรื่องราวสุดสะพรึง เบื้องหลังประตูบานนี้คือสถานที่เก็บของอาถรรพ์มากมายจากทั่วสารทิศ เมื่อนานมาแล้วเคยมีคนเข้าไปแต่กลับเกิดเหตุร้ายตามมาทำให้ครั้งก่อนเราจึงสามารถถ่ายทำของอาถรรพ์ได้เพียงบางชิ้นเท่านั้น เรื่องราวต่อจากนี้เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ ความเชื่อเหนือธรรมชาติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บุกบ้านของอาถรรพ์ 2
พี่มันแก้วที่เราเคยเจอ
ใช่ครับ
เมื่อครั้งที่แล้วนะฮะโอ้โหตู้นี้นี่แบบ เก่ามากๆเลยครับ
ตู้เนี้ยคือตู้ที่ผมเคยเล่าว่าในสมัยก่อนอ่ะมันเป็นตู้ที่เก็บของอาถรรพ์
ครับ
มันมีเรื่องมีราวว่าพอเราตำราครูเข้ามาเนี่ย ของอาถรรพ์ที่อยู่ในตู้ทั้งหมดมัน ล้มแตกหมดเลยคือตั้งไว้เฉยๆไม่มีการสั่นสะเทือนใดๆนะครับแต่ว่าพอตำราครูเข้ามาปุ๊บอะของที่อยู่ในตู้อะ มันสั่นแตกหมดเลยกระจกตู้ก็แตกด้วยยังเห็นร่องรอยการแตกของตู้อยู่
สั่น แอบขนลุกเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> แอบขนลุกครับพี่ตาครับอยากรู้เหมือนกันว่ารอบที่แล้วมาเนี่ยพี่ตาแบบว่าไม่อนุญาตให้เปิดให้เขาเพราะอะไรพี่
<laughs> จริงๆแล้วครับในห้องเนี้ยมันมีการขังสิ่งที่เรียกว่าปีศาจไว้ในห้อง ทีนี้ด้วยคราวที่แล้วที่เรายังเรียกว่ามันเปิดโล่งนะคือเราไม่รู้ว่าใครจะเดินพลาดแล้วไปเหยียบโดนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะมันถูกฝังไว้ในพื้นตอนนี้คือเราเคลียร์ทุกอย่างให้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า ครับ
คือยังไงก็ไม่ไปเหยียบเขาแน่นอน
ในห้องเนี้ยจริงๆแล้วอะเป็นห้องที่ค่อนข้างอบอ้าวเลยล่ะเพราะว่าไม่มีลมเข้าเลย
เรื่องลมเพลลมพัดหรืออะไรอย่างงี้เคยได้ยินใช่ไหมครับ
เราเป็นได้คือครับ
พวกสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย เขาจะมีกำลังเวลาไปเกาะเกี่ยวกับธาตุไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟอะไรเงี้ยและส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะไปกับลม
อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำห้องที่เก็บของเหล่านี้ไว้อะโดยที่ไม่ให้มีลมเข้าเพื่อป้องกันไม่ให้ของที่เราเก็บอะมันพัดไปกับลมออกไปข้างนอก
อ๋อ ออกไปข้างนอก
พี่กุ้งสังเกตดีๆห้องนี้มันเป็นแปดเหลี่ยม จริงๆแล้วมันมีทั้งหมด10ทิศก็คือป้องกันไว้ทั้งหมดอะไรที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วจะออกไปได้
ครับ
ครับ
อืมตอนนี้เคลียร์หมดหรือยังครับพี่
จริงๆแล้วเขายังอยู่ครับอย่างทุกวันนี้ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีเสียงกระทุ้งพื้น อยู่ทุกคืน
ทุกคืนเลยเหรอครับ
จริงๆแล้วเขาพยายามจะออกมาแต่ว่า ออกไม่ได้ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้ใครขึ้นมาสักเท่าไหร่ เพราะเราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งที่ ผิดพลาดเกิดข้อผิดพลาดที่ อาจจะด้วยความประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันจะแก้ไขลำบาก
ถ้าอย่างนั้นผมคงไม่อยู่รบกวนนานมากครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างล่างดีกว่า
ได้ครับ
ครับไม่ได้มาลบหลู่นะครับมา ถ่ายรายการอย่างเดียวครับ เอาละคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เรา นั่งอยู่กับพี่ตะพร้อมทั้งของอาถรรพ์ที่วางอยู่บนโต๊ะนี้
วันนี้มันจะเป็นของใหม่ๆที่มีทางบ้าน
อ่ะ
ส่งมาให้
อ่ะฮะ
ซึ่งบางชิ้นเนี่ยเราก็ได้รับแล้วก็อึ้งเหมือนกันก็มีนะครับ แล้วก็บางอย่างก็เราก็สัมผัสได้ว่ามันไม่ธรรมดาก็มีเอาชิ้นที่อยู่ข้างๆผมก่อน
อืม
นี่ อันนี้คือ พี่ม่านฟ้าเป็นหุ่นกระบอกพม่า
ครับ
อย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นนัดก็คือเทวดาของพม่าเจ้าของเขาเล่าให้ผมฟังว่าแต่เดิมเนี่ยพี่ม่านฟ้าเนี่ยอยู่ในแกลเลอรี่ก็คือเป็นห้องเก็บของชาวต่างชาติ
ครับ
เขาก็บินไปบินมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คนดูแลเนี่ยมักจะเห็นว่ามีคนน่ะ ใส่ชุดแบบเนี้ย
โอ้
เดินอยู่รอบๆวันหนึ่งเนี่ย เขาไปเจอว่า หุ่นตัวเนี้ย ลอยอยู่รอบบ้านตอนกลางคืน
โอ้
แล้วก็ไปหยุด หายเข้าไปในห้องเก็บคนสวนก็เจอ แม่บ้านก็เจอ
อือฮึ
เขาก็เลย เหมือนเก็บไว้ไม่ได้แล้ว
เก็บไม่ได้
เขาก็บอกนายฝรั่งบอกว่าเนี่ยเจอแบบนี้นะ
อ่าฮะ
นายฝรั่งก็ไม่เชื่อ
อ่า
จนวันหนึ่งนายฝรั่งเขาเจอด้วยตัวเอง ว่าหุ่นน่ะย้ายจากห้องเก็บ
อ่ะ
ไปอยู่ในห้องเขา
อุ้ย
คนที่ดูแลเนี่ยเขารู้จักกับครูดนตรีไทยท่านหนึ่ง
อือฮึ
ตอนนั้นเขาไปช่วยบูรณะของเก่าอ่ะ
ครับ
เขาก็เลยให้กับครูท่านนั้นมา
อ่า
ตัวของคุณครูเองเขาก็เจอในลักษณะคล้ายๆกันก็คือเขาเก็บไว้ในห้องห้องหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แล้วอยู่ดีๆอ่ะ เขาก็ย้ายไปอยู่ในห้องนอน เก็บแล้วก็ย้ายไปเก็บแล้วก็ย้ายไปจนเขารู้สึกว่าไม่ได้แล้วแล้วพอดี ครูท่านนั้นเนี่ยดูรายการพี่กุ้งนี่แหละสุดอึ้งนี่แหละครับเขาก็เลยติดต่อผมมาบอกว่าพี่ช่วย
เอาเหรอครับ
รับไปหน่อยได้ไหม
อ่า
แล้วเขาก็ส่งมาให้ก็เลยเป็นที่มาของพี่ม่านฟ้าเราจะเห็นว่าลายเสื้อที่ปักเห็นไหมครับ
เก่า
มันไม่ใช่หุ่นยุคใหม่แน่นอน
ใช่ใช่ครับ
อายุเนี่ยต้องราวๆเป็นร้อยอัพเนาะ
อือฮึ
ทำจากไม้ทั้งหมดและดูอายุไม้
อือหือ
แล้วความบังเอิญยิ่งกว่านั้นเขาดันชื่อม่านฟ้า ซึ่งคล้องกับพี่ม่านแก้วที่ผมมี
คือชื่อนี่เขามาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อเหรอแค่เรื่องแรกนี่ก็แบบว่า <laughs> ขนลุกอีกแล้วอ่ะ ต่อไปอะไรดีครับพี่
ต่อไปเอานี่ละกันที่เรียงอยู่ข้างหน้านะครับ
อ่า
อาจจะเคยได้ยินคนโบราณเขาเรียกว่าเลี้ยงผีอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมครับ
อ่า
คนเลี้ยงผีอะไรเงี้ย
ครับ
ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือผี
ไม่ใช่น้ำมันพราย
ไม่ใช่น้ำมันพรายครับเป็นผีแต่ละขวดจะมีชื่อครับแล้วก็จะมีประวัติว่า
อุ้ย
แต่ละขวดเนี่ยคือเสียชีวิตด้วย อะไรอันนี้ผมอธิบายก่อนว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่อยู่ที่ผมนะจริงๆแล้วเนี่ยผีทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 10ตนแต่ว่าตอนหลังเจ้าของเขาคืนไปครึ่งหนึ่ง
10 ตน อือ
เพราะว่าเขาคิดถึงบ้านเขาไปบอกเจ้าของว่า คิดถึงบ้านจะกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วไม่ได้บอกกับตัวเจ้าของนะครับบอกกลางรายการที่ผมไปถ่ายเลย
หือ
ตอนนั้นน่ะเขาส่งมาเป็นกล่องเรายังไม่ได้เปิดเหมือนกัน
ครับ
มันก็เก็บอยู่ในกล่องแล้วก็ไปแกะก่อนจะเปิดกล่องเราก็ใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์เขาใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ถามว่า
ครับ อา
เป็นใครให้ช่วยอะไรไหม
อือฮึ
สิ่งที่อยู่ในกล่องตอบว่า กลับบ้าน
อืม
เสร็จแล้วคืนนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปเหมือนไปบอกเจ้าของเจ้าของได้ยินบอกว่าเนี่ย พี่เนี่ยชื่อเนี้ยชื่อเนี้ยเขาอยากกลับบ้านนะ
มีชื่อบอกชื่อด้วย
เพราะว่าเขาจำเสียงที่ออกมาจากเครื่องนั้นได้เพราะเขาดูคลิป
อ๋อ
เขาจำเสียงได้ว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงของขวดไหน
อ๋อโอ้โฮ
ก็เลยเหลือแค่5ขวด แล้วลักษณะการเลี้ยงเนี่ยจะไม่เหมือนทั่วๆไปด้วยเพราะว่า ใน1สัปดาห์เนี่ยต้องพาไปตลาดสดครั้งหนึ่ง
หือพาไปตลาดสด
เราอาจจะเคยได้ยินว่าคนเลี้ยงของพวกนี้หรือว่าดูแลของพวกนี้เขาหากินเองไม่ได้ถูกไหม
อะฮะ
ก็จะมีคนชอบพูดแดกดันว่าศักดิ์สิทธิ์จริงต้องหากินเองได้
อา อาๆๆๆๆใช่
เขาหากินเองครับแต่เราต้องพาเขาไปเพราะเขาไม่รู้ว่าตลาดอยู่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย5ขวดนี้จะอยู่ติดรถผมตลอด
อา
พอเวลาเราไปไหนไปตลาดเนี้ยเขาก็จะไปด้วย
อือฮึ
พอไปถึงตลาดแล้วก็พูดเขาว่า เดี๋ยวออกไปหากินนะอยากกินอะไรก็ไปกิน
อืม อา
แล้วก่อนกลับก็กลับมา
อา
ถ้ากลับมาแล้วบอกด้วยนะว่ากลับมาแล้วทุกครั้งที่ กลับมา จะมีเสียง เคาะหลังรถ
โอ้โฮ
แล้วน้ำมันจะสามารถเพิ่มขึ้นได้เองโดยไม่แห้ง
อันนี้คือไม่มีการเติม
ใช่ครับนี่ขนาดอยู่ในรถผมร้อนๆนะปกติมันจะต้องมีระเหยใช่ไหมครับ
น้ำมัน อะฮะ ใช่ครับ
แต่เนี้ยน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นของเขาตามระดับถ้าเราไม่ดูแลเขาเนี่ย น้ำมันมันจะล้นเราจะเห็นว่าระดับน้ำมันเห็นไหมครับ
ใช่
จริงๆแล้วแต่เดิมอ่ะมันจะเท่ากันหมดอันนี้มันขึ้นอันนั้นขึ้นอันนั้นขึ้นอันนี้ลง
อะฮะ อา อา
เวลาจะใช้เขาเนี่ยก็เรียกตามชื่อเลยเนี่ยพี่กุ้งโชคดีนะพี่กุ้งมาเนี่ย แม่ช้อยเนี่ยชอบผู้ชายหล่อ นี่ชอบดูลิเกเลยนะเนี่ย
<laughs> โอ๊
<laughs>
ยพูดไม่ถูกเลยอะไปต่อไม่เป็นเลย
เป็นของที่แทบจะไม่ได้เห็นแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใคร ทำแล้วคนที่ทำของชิ้นนี้ขึ้นมาคือพ่อบุญธรรมของพี่คนที่ให้ผมมา
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาก็ป่วยแล้วเหมือนกันก็คือไม่สามารถทำได้
จริงๆแล้วภายในมันคืออะไรครับ
มันมีวัตถุที่เป็นเกี่ยวกับคนคนนั้นน่ะอยู่ในนั้นแล้วก็เป็นพวก
อือฮึอือฮึๆๆๆ
ตัวแทนเขาที่แบบมีการผูกไว้อะไรเงี้ย
อา
ก็จะมีศพที่จมน้ำตายมีแม่ลูกด้วยแม่ลูกที่จมน้ำตายด้วยกันแล้วเขาเนี่ยสามารถที่จะออกเสียงได้นะถ้าสมมติเรามีเครื่องมือสื่อสารกับเขา
อ๋อ
พูดกับเราได้แล้วเสียงเขาจะออกมาเป็นเหมือนเขาเลย
ไปไปต่อต่อ
ต่อ
ต่อ
อันต่อไปเอาแบบ soft
อ๋อซ้อนๆหน่อยโอเค
น้องคนนี้น้องคนนี้น้องคนนี้
น้องตุ๊กตา
อันนี้จริงๆแล้วเป็นสมาชิกใหม่เพิ่งมีคนส่งมาให้เหมือนกัน
อืม
แต่เดิมเนี่ยเขาถูกเลี้ยงโดยคนคนหนึ่งเลี้ยงเป็นเหมือนตุ๊กตาลูกเทพอะครับลูกเทพอะแต่ว่าจริงๆแล้วอะ
ลูกเทพอา
มันไม่ใช่ตุ๊กตาลูกเทพเพราะมันมีบางอย่างอะสถิตอยู่ข้างในเจ้าของบอกว่าวันดีคืนดีน้องเขาจะเหมือนตบมือเล่นได้เหมือนอย่างเงี้ยครับต้องขออนุญาต
อุ๊ย อาๆ
อะอย่างนี้
เดี๋ยวผมไม่กล้าจับ
คือจะเห็นว่ามันเป็นยางอย่างเงี้ยครับ
อาเป็นยาง
เจ้าของเขาบอกว่า บางคืนอ่ะเขาจะเห็นแบบมันเล่นอย่างเงี้ย
ตรงนี้เลยอะ
ใช่ซึ่งมือเนี่ยมันจะยกยากมากเลยครับเห็นแบบว่ายกมาแล้วตบมือได้อย่างงี้ซึ่งแปลก
โอ้
เขาก็เลยไม่ดูแลแล้วก็ส่งมาผมมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นแก๊งของผมนะที่แบบเก็บของที่แตกต่างกัน
อา ครับ
ก็จะมีผมเก็บของพวกนี้แล้วก็จะมีเพื่อนผมที่เก็บตุ๊กตาล้วนๆเพียวๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะเก็บพวกตุ๊กตาทางยุโรป
ครับ อา
ผมก็จะเก็บทางพวกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่แล้วบางทีเราก็มีการแลกเปลี่ยนกันน้องคนนั้นอ่ะเขาชื่อว่าคลาย
อืม
คลายเป็นเด็กที่ชอบเล่นของเล่นรถบังคับเขาจะชอบที่สุดคือของเล่นสีเหลือง
อืม
คือถ้าเราเอารถสีแดงหรืออะไรไปเนี่ยมันจะนิ่ง
นิ่งไม่เล่น
ไม่มีปฏิกิริยาแต่ถ้าเราเอารถบังคับสีเหลืองไปวางเนี่ย
อา
เดี๋ยวเล่นเองเลยครับรีโมทอะตั้งอยู่กับตุ๊กตาเลย
อา
แล้วเขาก็จะสามารถบังคับรถวิ่งไปวิ่งมาได้
วิ่งไปวิ่งมาเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้นอนเลยเล่นจังเลย กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ย ตี 3ตื่นมาอัดคลิปเนี่ย อันนี้นะไม่ได้เมคนะเนี่ยอยู่คนเดียวนะเนี่ย นอนคนเดียวนะ เดี๋ยวจะข่าวว่า นี่ มือไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย ดู อ่ะ เลิกเล่นได้แล้วหนู นอนได้แล้ว
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเครื่องรางอาถรรพ์แล้ว
อือฮึ
เรามาดูชิ้นนี้ก่อนอันนี้ครับ ชุดนี้เป็นเขาเรียกว่ามีดอาถรรพ์
อันนี้ มีดอาถรรพ์
เพราะว่าใบทุกใบเนี่ยที่เห็นอยู่ครับตีด้วยเหล็กอาถรรพ์ตะปูตึงโลงตะแกรงเผาศพเหล็กขนันที่เอาไว้แทงศพเขี่ยศพอะไรพวกนี้ครับก่อนที่มันจะเป็นใบมีดเนี่ยเกิดเรื่องเยอะมากครับตีทีไรเตาที่เผาระเบิดทุกที
อือฮึ อะฮะ โอ้
จนเจ้าของเนี่ยเขาต้องไป เขาเรียกว่าเป็นช่างตีมีดโบราณต้องยกเครื่องยกหัวหมูครับ
อา
ถึงจะตีมีดชุดนี้ได้แล้วตลอดการตีมีดเนี่ย จะมีกลิ่นเหมือนศพอะ อยู่ตลอดเวลาทุกวันโกนเนี่ย ใบมีดเนี่ยมันจะมีเหมือนน้ำมันอะเยิ้มออกมาที่มีดซึ่งเรื่องนี้ผมเคยเจอกับมีดเล่มนึงที่ผมมีติดตัวเหมือนกันแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีมีดที่เป็นลักษณะนี้
อืม อา
อีก
มีอีก
จนมาเจอมีดชุดนี้ครับที่มีน้ำมันอะคือชุดที่เป็นใบดำๆใบเล็กๆเห็นไหมครับอันนั้นนะครับ
ใบดำๆอา ครับ
นั่นคือเหล็กที่เขาเรียกเหล็กตะแกรงผีเหล็กอาถรรพ์
อ๋อเหล็กตะแกรงผี
ใบเล็กน่ะคือตะปูที่ใช้ตอก
ครับ อือฮึ
สะกด
สะกดวิญญาณ
วิญญาณ ตอกไว้ที่ เขาเรียกหัวกะโหลกอะต้องไปถอนมาแล้วก็
อา
เพื่อให้มันเป็นมีดสะกดตะปูสะกดวิญญาณนี้มันหายาก
ครับ
เดี๋ยวนี้แทบไม่มีใครทำที่แบบกลัวว่าผีจะมา แก้แค้นเอาคืน
เอาคืนอา
เขาก็ตะปูเนี่ยตอกเข้าไปที่กะโหลก
อย่างอันนี
อัน้นี้เป็นเรื่องมีประวัติอันนี้จะยาวหน่อยผมขออนุญาตใช้เวลาเล่าให้ฟัง
อา
นิดนึงแล้วกันครับจริงๆแล้วกำไลชุดนี้มันมาไม่พร้อมกันเราจะเห็นว่ามีกำไลข้อมือกับกำไลข้อเท้า
ครับ ข้อเท้า
จะเป็นลักษณะเดียวกันหัวบัวเหมือนกัน
อา
ลักษณะเป็นยุคเดียวกันแล้วก็เนื้อเหมือนกันเลย
ครับ
เราจะรู้ว่ากำไลเนี่ยในสมัยก่อนเจ้าของใครของมัน
ครับ
เพราะว่าถ้าต่างกันมันจะใส่ไม่ได้จริงไหมพี่
อาใช่
มันจะใส่ไม่ได้เขาก็จะมีเจ้าของเขาว่าคู่นี้ของคนนี้อะไรเงี้ย
อา
อันนี้เป็นกำไลคู่แรกที่ผมได้มานานมากแล้ว มันมีประวัติว่าตอนนั้นเนี่ย มีคุณยายท่านหนึ่งเขาเรียกผมไปซื้อเครื่องทองเหลืองซึ่งมันเป็นถาดเถิดขันเขินอะไรเงี้ยครับ
อา อาทุกอย่าง
ทุกอย่างเราก็ไปเหมาเครื่องทองเหลืองเขาวันที่ไปเอาอ่ะมันเจอเรื่องแปลกตรงที่ว่าคนนำทางอ่ะเขาบอกเราว่า
อา คนที่พาไป
คุณยายอ่ะอยู่บ้านคนเดียวแล้วเป็นเรือนไทยเก่าอะไรเงี้ยเราก็โอเคไปถึงปุ๊บเราก็เจอคุณยายนั่งอยู่ข้างล่างครับแต่เรามองไปข้างบนอ่ะบนห้องข้างบนที่เป็นเรือนไทยอ่ะ
ครับ
มีคุณยายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าต่างไหนพี่ว่าคุณยายอยู่คนเดียวไง
อุ๊ย อยู่คนเดียว
ทำไมข้างบนมีคน คุณยายก็ได้ยินนะคุณยายก็บอกผมว่า อยู่คนเดียวลูกยายอยู่คนเดียวเนี้ยคุณยายก็พาขึ้นไปข้างบน ก็ไปในห้องห้องหนึ่งมันจะเป็นตู้โบราณตู้ไม้แบบสมัยก่อนเป็นหับเรือนไทยอย่างเงี้ย
อา
ซึ่งในนั้นมันจะมีพวกเครื่องทองเหลืองอะไรอยู่เยอะเลย
อาที่วางอยู่ข้างใน
บนตู้อ่ะมันมีรูปนางรำอยู่รูปหนึ่งเห็นรูปแล้วก็ไหว้เลยเพราะว่าดูแล้วมันเก่าคิดว่าเจ้าของน่าจะเสียชีวิตแล้วคุณยายบอกว่าเดี๋ยวขนไปได้เลยนะในตู้เนี่ยเหมาไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ขนออกมากำลังจะสตาร์ทรถเหยียบออกไป
อา ครับ อืม
คุณยายก็เรียกบอกว่าไอ้นุ่มอย่าเพิ่งไปเพิ่งไปแกก็เดินมาแล้วแกก็ส่งถุงผ้าแบบ เป็นผ้าแบบผ้าฝ้ายโบราณอ่ะแล้วก็ยังไม่ได้แกะก็เก็บใส่กระเป๋า แล้วขับรถมากรุงเทพ ตอนที่ขับรถกลับกรุงเทพเนี่ยเราก็เปิดเพลงฟังธรรมดา
ครับ
แต่เราได้ยินเสียง ระนาดอ่ะ มันดังแทรกกับเสียงเพลงที่อยู่ในรถเราแต่เราก็ไม่ได้สงสัยนะแล้วพอตั้งใจฟังมันก็หาย
อา อืม
พอเราฟังเพลงเรื่อยๆปุ๊บ
พอเพลินๆ
มันก็มา
ได้ยิน
พอมาถึงบ้านปุ๊บตอนนั้นเราสอนพิเศษเนาะเราก็รีบแบบเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บแล้วลงมาสอนพิเศษไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นเป็นเอนทานเด็กพวกที่มาเอนทานเนี่ยมันจะเรียนดึกผมกำลังสอนอยู่เนี่ยมันก็บอกว่าครู
อืม
มีใครอยู่ข้างบนไหมเนี่ยผมเห็นมีคนเดินลงมาจากข้างบนเป็นขาขาวๆเลยอะเท้าขาวๆอะแล้วก็ใส่เหมือนกำไลอะครูเดินลงมาจากข้างบนพอมันกลับบ้านไปปุ๊บแล้วก็
อา โอ้
เดินขึ้นไปดูมั่นใจแหละว่าเป็นไอ้ถุงเนี้ย
อืม
แต่เราก็ยังไม่แน่ใจนะมันคืออะไรโอเคแล้วก็ไปหาก็ไปเจอเสร็จแล้วแกะออกมาดูปรากฏว่าเป็นกำไลคู่นี้พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยตอน
ก็ยังไม่ได้เปิดดู
มาตอนกลางคืนนะครับเวลาเราลงมาเข้าห้องน้ำมันจะได้ยินเสียงตอนนั้นห้องน้ำอยู่ใต้บันไดจะได้ยินเสียงคนเดินกระทืบตึงตึงเราเข้าใจว่าข้างบ้านนะแต่ว่า
อืม
มันก็ไม่ใช่เพราะว่าเสียงมันชัดแบบ
มันใกล้มาก
เหยียบที่หัวเลยตึงตึงตึงบันไดเราทำธุระเสร็จเราก็เดินขึ้นไป
อ้อ
ปรากฏว่าเราเห็นเงาอ่ะ เป็นแบบคนอ่ะยืนอยู่บนผนังเนี่ยเหมือนเอาเท้ายืนบนผนังเนี่ย
อา
แล้วเงามันทอดมาใช่ไหม
อา
มันก็เห็นเป็นรูปกำไลเงี้ยอยู่ที่เท้าที่มันยืนบนผนังเนี่ย
อ๋อ
แล้วตอนนั้นนะคือด้วยความที่เป็นคนใส่แว่นแต่กลางคืนไม่ชอบใส่เราก็มองไม่ค่อยเห็นอ่ะเราก็เดินซูมซูมขึ้นไปเพื่อให้มันชัดขึ้นอ่ะ
อาๆๆอาๆๆ
ปรากฏว่าเห็นเป็นเงา ใส่ชุดเหมือนสบายอ่ะมีสบายด้วยมีชายผ้าลงมาอย่างเงี้ยแล้วเท้าเนี่ยเห็นแบบเป็นไงกำไลอย่างนี้เลยนะแต่ไม่มีหัว
อา อุ๊ย
ยืนตรงนั้นเลยเราก็วิ่งเลย
<chuckles>
จะจำได้เลยว่าแบบตัวเองวิ่งกับกระโดดสองขั้นเข้าห้องอะไรเงี้ยด้วยความที่ห้องอ่ะมันเป็นห้องแล้วก็มีประตูข้างนอกมันจะเป็นมีแสงเข้าจากทางหน้าต่าง
อา
เราก็เห็นว่าเอ๊ะ เหมือนมันมีเงาอ่ะตรงแสงอ่ะ
อาตรงแสง
ก็เลยแบบ ไปเปิดดูว่าใครวะอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงนั้นมันปีนได้เพราะตึกมันติดกัน
อา
ก็ไปเปิดดูปรากฏว่าเราเห็น คนน่ะ นั่งไอ้สะบัดเท้าอย่างเงี้ยอยู่ตรงราวบันไดตึกนะ
นั่ง อา อา อา
แล้วพอเราหันมาจะปิดประตูอะเท้ามันมาอยู่ตรงนี้เลยตรงหลังหัวเราเงี้ยุ
อ๊ย
ร่วงเลยพี่วันนั้นจำได้ว่าร่วงคือหลับคาประตูน่ะจนเช้าตื่นมาตั้งใจจะไปหาบ้านคุณยายนี่แหละตั้งใจจะถามว่ากำไลเนี่ยของใคร
อือฮึ
ก็ไปถามแกเสร็จแกบอกว่ากำไลเนี่ยเป็นของคุณย่าเล็กแกก็เล่าให้เราฟังว่าคุณย่าเล็กอ่ะ เป็นนางรำสมัยก่อนเขาเรียกละครใน
ละครใน
ผู้หญิงกับผู้หญิงผู้หญิงเป็นตัวพระ
เต้น
แล้วก็ผู้หญิงเป็นตัวนาง
เป็นทั้งเป็นคือจะเป็นตัวแสดงเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ใช่แล้วทีเนี้ยเขาชอบกัน
อา
แต่ด้วยความเป็นสมัยก่อนอ่ะเขาไม่นิยมให้ผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะแต่งงานกันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยถูกกีดกันคนที่เป็นตัวพระก็เลยถูกจับแต่งงานไปย่าเล็กก็เลยผูกคอ
เออ
มาเห็นอีกทีคือ ผูกกับคือห้องซ้อมรำอ่ะจะเห็นจะเป็นห้องโล่งๆไงห้องซ้อมรำแล้วมีขื่อเป็นเรือนไทยชั้นเดียวไง
อา อา
แล้วแบบคอหลุดแล้วอ่ะ
โอ้
ก็เหลือแต่กำไลคู่เนี้ยที่ใส่อยู่ เพราะว่าแกรักของแกมากอะไรเงี้ย
อืม
แกก็เลยเก็บกำไลคู่เนี้ยไปตั้งบนรูป หลังตู้ที่เราเห็นนั่นแหละ
อารูปนั้น
มีเฮียคนหนึ่งที่แบบเขาเก็บของเก่าเงี้ย
ครับ
เราก็จะแบบเหมือนค้าขายกันนะเนาะแลกเปลี่ยนค้าขายกันเงี้ย
เออ เออ
ก็ถามว่าไอ้ช่วงนี้ได้อะไรเก่าๆมาบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเขาว่าอ๋อเนี่ยเฮียเนี่ยมีของเฮียชอบจะพวกกำไลโบราณอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่มีเรื่องนะเฮียเอาเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แกก็บอกเอ้ยไม่ดีไม่กลัวหรอกอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกแกว่าถ้าเฮียจะขายอ่ะ เฮียมาขายคืนนะเฮียอย่าเอาไปขายที่อื่นนะ
ครับ อะฮะ
แกก็ซื้อไปหายไปเลยนะเงียบไปเลย จนวันหนึ่งเนี่ย ผมก็ไปซื้อของเก่าอย่างอื่นแหละชิ้นอื่นตอนนั้นจำได้ว่าซื้อตุ๊กตาเสียกบาล
อา
กับพี่คนหนึ่ง
อา
พี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยผมมีของเก่าอีกชิ้นหนึ่งนะสนใจไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นกำไลหัวบัวกำไลโบราณ
อะฮะ อืมอืม
ก็เลยบอกเออได้ครับได้ครับแพงไหมอะไรเงี้ย เขาบอกราคามาคือเหมือนรีบๆขายอ่ะขายให้มัน
อืม อืมหายให้หลุดๆไป
ไปอ่ะให้มันไปอ่ะเราจำตำหนิของกำไลได้เนี่ย กำไลคู่เนี้ย
มันจะมีความ
มันจะมีตำหนิอยู่
อา
บริเวณเดียวนะจะเป็นเคาะรอยเคาะอะไรเงี้ยซึ่งเราจำตำหนิของมันได้พวกรอยเชื่อมเนี่ย
อาๆๆ อะฮะ อา
ก็เลยโทรไปหา ไหนเฮียบอกว่าไม่ขายไงเฮียบอกถ้าขายจะขายคืนผมเฮียเลยบอกว่า
อา
ไม่ขายไม่ให้กูขายได้ไง มันไปห้อยเท้าบนพัดลม คือบ้านเฮียเป็นเก็บของเก่าใช่ไหมเขาจะมีพัดลมโบราณที่มันเป็นใบใหญ่ๆอ่ะข้างบนอ่ะ
อา อาข้างบน
ผมไปนั่งห้องไปนั่งห้อยเท้าอยู่ข้างบน
สำหรับของอาถรรพ์ชิ้นต่อไปพี่ตะนำไปเก็บไว้ในสวนที่ห่างจากตัวบ้านซึ่งชิ้นนี้เป็นของที่เคยเป็นข่าวโด่งดังในบ้านเรา หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวมาบ้างจากเจ้าของเดิม แต่เมื่อมาอยู่กับพี่ตะจะมีความหลอนอะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นไปดูกันเลยครับ
และตรงนี้ก็คือ
เตียงสะกดวิญญาณ
เตียงสะกดวิญญาณ อันนี้ได้มายังไงครับพี่
ต้องเท้าความก่อนว่าอย่างที่บอกว่าผมเปิดเพจอะเนาะ
ครับ
มีน้องในเพจคนหนึ่งเขาก็แท็กมาเนี่ยมีคนขายเนี้ย พี่ไปซื้อหน่อยสิช่วยไปซื้อหน่อย
อา ครับ
ก็เลยบอกอะไรครับน้องเขาก็ส่งรูปเตียงมาเราก็ทักไปหาเจ้าของ ตอนแรกเจ้าของก็พูดเหมือนกับว่า ขายไปแล้ว
อือฮึ
น่าจะขายไปเพราะมีคนมาเข้ามาคุยกับเขาเยอะมาก
ครับ
ตอนแรกเราก็คิดว่าคงไม่ได้ซื้อแหละคงจะแบบไอ้นี่ละกำลังจะนอนเจ้าของก็โทรกลับมาบอกพี่
อือฮึ
หนูยังไม่ได้ขายนะพี่ชื่ออะไรคะอะไรเงี้ยถ้าสนใจผมก็เลยบอกผมชื่อตะครับ
อืม ครับ
เขาบอกใช่พี่ตะของอาถรรพ์ไหมคะอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อใช่ครับใช่ครับที่เล่าในรายการ
อา
The Ghost อะนะ
ครับ
ก็เขาบอกว่าใช่ใช่ปุ๊บเขาบอกว่า ถ้างั้นหนูขายพี่ก็ได้แต่พี่ฟังประวัติก่อนไหมเขาถามผมงี้นะฟังประวัติก่อนไหมซึ่งในขณะที่เขาพูดอ่ะมันมีภาพภาพหนึ่งครับแวบเข้ามาเป็นภาพของคนคนหนึ่งอายุราวๆสัก40กว่าอะไรเงี้ย
อะฮะ อืม ครับ
ท้วมๆหน่อยผมก็เลยบอกน้องเขาว่าอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเล่า
อืม
ผมขอถามอะไรก่อนแล้วค่อยเล่าก็เลยถามเขาว่าเตียงเนี่ยมันมีคนตายใช่ไหม
อืม
รูปร่างแบบนี้ไหม
อืม
อายุประมาณนี้ไหม
อา
น้องบอกอ้าวพี่รู้ได้ไงนี่เล่าแล้วขนลุก ผมก็บอกว่าอยู่ดีๆมันมีภาพคนคนหนึ่งอะแวบเข้ามาครับเขาบอกใช่เลยพี่เขาหัวใจวายตายบนเตียงเนี่ยแหละถามว่าแล้วทำไมถึงขายเขาบอกว่า
อือฮึ
เตียงเนี่ยมันอยู่ชั้น2ครับ
อือฮึ
และทุกครั้งเนี่ยที่เขาขึ้นไปที่ห้องเนี่ยแล้วก็นอนบนเตียงเนี่ย มักจะมีการจัดการแสดงสดให้เขาดูอยู่ตลอดยืนอยู่ปลายเตียงมั่งชะโงกหน้า
อา อา
เดินรอบมั่ง
อา
มีเสียงกระแอมจากหัวเตียงออกมามั่งแต่ตอนนั้นน่ะด้วยความที่ผมอยู่ไกลแล้วก็ยังไม่ว่าง
อะฮะ ครับ
ก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเช้าค่อยเข้าไปเอาให้ดูหน่อยเข้าไปเอาได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อือฮึๆ
มันไกลจากผมแต่ใกล้เพื่อนผม
ครับ
เพื่อนก็เลยบอกได้เดี๋ยวเข้าไปดูให้ พอเข้าไปปุ๊บก็เลยถามว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วเนี่ยเช็คให้หน่อยนะ
อา
ว่ามันมีอย่างที่เขาเล่าไหมเพราะเพื่อนผมก็มีเซนส์ระดับหนึ่งนะ
อืม สายเดียวกันสายเดียวกันอารู้
ก็มีเซนส์ระดับหนึ่ง
ครับ
เขาก็เข้าไปปุ๊บ เขาก็โทรกลับมาบอกว่า ผมว่ามีนะน้องเขาก็เหมือนทักมาพอดีบอกว่าพี่ไหนๆพี่จะเคลียร์แล้วอะพี่เอาอะไรที่มันอยู่ในบ้านเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะ
อา
ก็เลยบอกเพื่อนว่าเอางี้นะ เดี๋ยว อะไรที่อยู่ในบ้านอะ ใส่หัวเตียงให้หมดเลย
อืม
แล้วติดฮูไปด้วยเอาฮูแปะเลยแล้วก็เอากลับมา
อา อะฮะ
มันก็ทำพิธีเชิญทั้งหมดอะที่อยู่ในบ้านอะไม่รู้อะไรมั่งอะ
อะฮะ
มาไว้ที่หัวเตียง
ครับ
แล้วก็เอาฮูแปะไว้วันที่เอากลับไปที่บ้านมันตอนคืนนี่มีเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งคือแฟนมันบอกว่าไม่กล้าลงมาเพราะว่าได้ยินเสียงคนลากเตียงลากอะไรตั้งใจว่ายังไงก็เอามาที่นี่อยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านอาจจะห้องนั้นอ่ะมันเก็บ
ครับ ไม่พอแน่นอน
ไม่พออยู่แล้วก็เลยบอกงั้นเอามาที่สวนละกัน
อือฮึ
ซึ่ง มีหลายๆคนเข้ามานอนแล้วก็เจอ
ยังไงบ้าง
เอาเคสแรกก่อนเพื่อนผมตอนนั้นคือมาไลฟ์กันที่นี่แหละครับเขาก็มานั่งบนเตียงเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงคนนึงเขาก็นั่งตรงเนี้ยสักพักนึงอ่ะเขามีความรู้สึกเหมือนมีเข่าอะครับ
อา อืม
กระแทกไอ้เนี่ย อย่างเงี้ยแล้วมีเสียงด้วยครับดัง
อา อา
ในไลฟ์เลยครับ
อา
คือกลางไลฟ์เลยอ่ะมันได้ยินเสียงก๊อกก๊อก
อา
ออกมาจากใต้เตียงครับ
อะฮะ
นั่นแหละคือสะดุ้งหมดเลยจากที่อยู่กันแผ่ๆอย่างเงี้ยมารวมกันตรงนี้เลยเราก็เลยคิดว่ามันเป็นหนูหรือเปล่าก็เลยเปิดกันกลางไลฟ์อ่ะเปิดแผ่นออกมาดู
รวมกันหมด ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วก็ครั้งที่2ก็อีกรายการนึงครับเข้ามานอนเหมือนกันอันนี้เจอเจ๋งกว่า
ยังไงครับ
ก็ทำพิธีเคาะเตียงนี่แหละคือเคาะเรียกอ่ะ
อ่ะ อือฮึ
สักพักเดียวครับหมาหอนไล่จากต้นทาง
อ่ะ
ไล่มาหยุดที่ตรงเนี้ยตรงหนาบ้านเนี่ยแล้วสักพักเดียวเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงไม่ใช่หมาหอนแต่เป็นเสียงผู้หญิงอ่ะหอนแบบหมาข้างๆหูเขาแบบบู๊อย่างเงี้ย
อืม้ ส่วนตัวของพี่ตาเองเคยไหม
เคยครับมีครั้งที่ผมอยากลองพิสูจน์ตอนที่ได้มาว่า
ครับ
มันจะมีจริงอย่างที่เขาเล่าไหม
อือฮึ
เราก็มานอนโดยใช้เทียน2เล่มเนี่ยทั้งคืน
ฮะตอนที่เนี่ยคนเดียวอ่ะ
คนเดียวครับแล้วพอดีมันตรงกับที่เราต้องไปเล่าในรายการเอ่ยชื่อเนาะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
รายการ The Ghost เงี้ยตอนนั้นเราต้องเล่าพอดีเราก็เลยมานอนที่เนี่ยกะว่าเดี๋ยวจะเล่าสดๆเลยเล่าเรื่องเตียงเนี่ยที่นี่เลยอะไรเงี้ยแล้วพอนอนไปอ่ะ
อือฮึ อืม อืม อืม
มีเหมือนเข่าคนอ่ะ ยันกับฝาเตียงไอตัวพื้นเตียงอ่ะยันขึ้นมาเงี้ย2 ที
อืม อ่ะ ยันจากข้างล่างขึ้นมา
ใช่ใช่เราคิดว่าตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็เปิดดูก็ไม่มีเขาโล่งเราก็เลยนอนอีกทีนึง พอนอนครั้งเนี้ย เทียนหมดเห็นเป็นเงาคนนะครับยืนอยู่ปลายเตียงเงี้ยแล้วก็ชะโงกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ชะโงกแบบเราเห็นเลยว่าเป็นเอียงมางอมาอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเลยแล้วพอเขาหายไปปุ๊บเนี่ยความรู้สึกคือเหมือนมีมือสอดมาจากข้างเตียงเงี้ยแล้วก็มารัดโอบไปเงี้ย
โอ
เหมือนโดน้อำอ่ะ วันนั้นผมจำได้ว่าผมเล่าแบบ เล่าตะกุกตะกักเลยอ่ะเพราะว่าเจอสดๆเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมให้ทีมงานลองเคาะดูนะครับ ว่าเขาจะตอบกลับอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอาลองดูดิ ผมว่าผมไม่รอเขาเคาะกลับแล้วนะครับผมไปก่อนดีกว่าครับพี่
เมื่อกี้ได้ยินอยู่นะจุดครั้งหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
พอกลับอะตึกเบาๆ
เหรอ
เอาดีๆพี่แดง
เขาอยู่ในหูไง
พอกลับตึกเบาๆ
ตากล้องได้ยินปะ
แต่เบามากตึก
ตากล้องได้ยินเสียงเคาะกลับ
นึกว่าได้ยินได้หมดนึกว่าได้ยินหมด
ไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินคือพี่ตากล้องเขามี หูฟังอยู่ด้วยซึ่งแบบมันจะได้ยินชัดจาก ไมค์ตัวนี้
แบบทันทีเลยอ่ะแบบทันทีอ่ะ
ทันทีเลย เพราะเขาอยู่ใกล้เสียงมากอ่ะเขาใส่หูฟังอะ
อ๋อ
เหรอ
ป๊อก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  แล้วก็แป๊บเดียวอ่ะก็ตึก
เอาลองดูดิ ผมว่าผมไม่รอเขาเคาะกลับแล้วนะครับผมไปก่อนดีกว่าครับพี่เขาเคาะกลับแล้วนะครับผมไปก่อนดีกว่าครับพี่ ครับและนี่ก็คือ เวลาพี่ตะได้ของมาเนี่ย ส่งมาจากที่ไหนก็แล้วแต่พี่ตะจะต้องทำพิธีก่อนใช่ไหมครับ
ครับมันเป็นการเคลียร์เราไม่รู้ว่าของที่เราได้มาเนี่ยคืออะไร
อือฮึ
ดีหรือไม่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ทุกอย่างให้มันศูนย์ไปซะก่อน
อือฮึ อันนี้ของที่ส่งมาจากทางบ้าน
ลองแกะดูก็ได้ครับว่าอันนี้ผมเปิดไปแล้วเนาะ
ลองแกะดูเลยครับพี่ อันนี้เปิดอยู่แล้วอันนี้พอรู้ไหมว่าอะไร
ใช่ อันนี้มันเป็น งั่ง
อ๋อ ไอ้งั่งตาแดงเลยแต่ว่ามันมีอีกกล่องหนึ่งที่เราก็ไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
งั่งตาแดง ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดู
เปิดดูแบบสดๆกันเลยนะครับ มาจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพ อันนี้เปิดสดๆว่าแต่ละวันเนี่ยพี่ตะก็ต้องเจออะไรบ้าง
ไอ้ยะ มันเป็นเงินปากผีกับชิ้น
ต้องมีอะไรสักอย่างดังนั้นห่อมาเลยห่อผ้าขาวมาเลย
น่าจะเป็น กระดูก กะโหลกอะครับ
ใช่
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยมันเป็นผ้าอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยครับบางทีอาจจะเป็นของที่แบบเขามีครูมีอะไรเงี้ย
อือฮึ
การเคลียร์ของเราคือไม่ได้เป็นการทำร้ายหรือว่าทำลายเขานะแต่เป็นการทำให้สิ่งไม่ดีเนี่ยออกไปเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยลงไปก่อน
อ่ะ อ้าว ลงไปก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเป็นรดน้ำมนต์สมุหะเนยะสมุหานติสมุหโตสีมาคตังพันธเสมายังสมุหานิตโคเอวังเนหินะเคลื่อนโมคายผู้หายทาแก้ยาสูญหายบัดนี้
ต้องทำไงครับ
ทาแก้ยาสูญหายบัดนี้ นี่ครับ เป็นพิธีที่แบบล้างเอาสิ่งที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรือสิ่งที่ไม่ดีออกไปก่อนอันนี้จะสามารถหยิบจับได้ปกติเลย
ก็ไม่กล้าจับอยู่ดีพี่
ถ้าอันไหนที่เป็นสิ่งที่เราเก็บไว้ได้เป็นของที่แกะออกมาแล้วมันเป็นของที่เป็นมงคล
ครับ อือฮึ
เราก็จะเก็บบูชาได้
อือฮึ
แต่อันไหนที่มันเป็นของที่ไม่ดีเราก็จะทำลายแตกต่างกันออกไปตามชนิดของของแต่ละอย่าง แต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะนิยมทำลายโดยใช้วิธีการฝัง
อืม อืม
ก็คือฝากพระแม่ธรณีหรือใช้การเผา
อ่า
โดยใช้เตโชเผา
อือฮึ
ให้สูญไปหรือบางทีแล้วก็ฝากพระแม่คงคาแล้วแต่กรณีไปครับ
ครับ อืม อืมมีอันไหนที่แบบแปลกมากแล้วแบบ มันดูแบบเห็นแล้วแบบโอ้ย ไม่ไหวฮะ
นิ้วคนแปลกกว่านั้นอีกคือ เจ้าของอ่ะ กลับมาเอาคืน
มาแบบไหน
มาเป็นคนมาเนี่ยครับ
เป็นคนอ๋อ
ใช่เขาอ่ะถูกทำร้าย
อ๋อ
แล้วตัดนิ้วเพราะว่าคนที่ทำอ่ะคิดว่าเขาตายตัดแล้วสะกดด้วยความบังเอิญหรือไงไม่รู้ว่าแบบเราก็เห็นมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเราก็คิดว่าเขาโดนสะกดแล้วก็ไปถอนไปคลายมนต์ที่เขาสะกดไว้
อ๋อ
เขาว่านอนหลับเป็นเจ้าหญิงไม่ฟื้น
อ๋อ
แล้วอยู่ดีๆก็ตื่นมาเขาพยายามตามมาตามมาจนมาเจอนิ้วเขาก็เอาคืนไป
ครับวันนี้แบบได้เห็นอะไรหลากหลายทั้งชิ้นที่เป็นกระแส ทั้งชิ้นที่เปิดกันแบบจะๆอย่างนี้เลยอ่ะต้องแบบว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์มากแต่ละวันของพี่ตะพี่ตะครับมีอะไรอยากจะฝากบ้างครับ
ตอนนี้ก็ขออนุญาตฝากเป็นเพจแล้วกันนะครับเพจต้าของอาถรรพ์นะครับอยู่ที่เพจช่องฟ้า
ได้ครับ
Facebook นะครับ
ครับ
ก็เข้าไปติดตามได้ก็ผมก็จะมีการเล่าเรื่องของอาถรรพ์
ครับ
ไปตามสถานที่ต่างๆมีตอนะครับชื่อตาของอาถรรพ์เข้าไปติดตามได้ครับแล้วก็จะมีการอัปเดตเรื่องของพี่มั่นแก้วซึ่งมีคนมาแก้บนทุกวันเลย
ครับ อ่า ครับ อืมเยอะมาก
ไม่ขาดสายครับ
วันนี้มาถ่ายรายการมาทำงานไม่ได้ขยับไปไหนนะเนี่ยนั่งอยู่เงี้ยแต่เหนื่อยมาก
<laughs>
<laughs> เหนื่อยมากเลยเนี่ยเพื่อเป็นการแบบเบรก ความ ตึงเครียดนะครับไปฟังผลงานเพลงใหม่ของผมนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ปากแข็งใจอ่อนนะครับช่องวงเทวัน Official
ควรเคยจริงกว่าใครน่ารักไปไหมยายคนนี้ยิ้มมาแต่ละทีเหมือนโดนขยี้ที่หัวใจ
เดี๋ยวถ้าเกิดเพลงนี้ปังๆนะครับเดี๋ยวคงได้กลับมาหาพี่มั่นแก้ว
<chuckles>
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
4630
พรมน้ำมนต์เนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือไง
มีรายการมาถ่ายแล้วเจอลักษณะคือผมนั่งรถไปกับเขาแล้วก็มีแบบแล้วมันตามกลับไปเราก็เลย อยากให้เคลียร์ก่อน